สวัสดีครับ ผมนายกฤษกรเสียจัง รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าห้าสองเก้าหกเก้า มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาสำรวจและภูมิศาสตร์ วันนี้นะครับผมจะมาพูดนำเสนอในส่วนการสรุปเกี่ยวกับประวัติและพัฒนาการและเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก นะครับ มีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งคือผลิตบุคลากรที่มีความรู้และทักษะในด้านเกษตรกรรมนะครับผม โดยเปิดหลักสูตรการสอนด้านเกษตรศาสตร์ในรูปแบบวิทยาลัยการเกษตรนะครับ ก่อนที่จะพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ พัฒนาการนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีการพัฒนาหลักสูตร และเปิดสอนในสาขาวิชาใหม่หลากหลายนะครับ เช่นนะครับ สัตวศาสตร์ อาหาร การจัดการ ทรัพยากรธรรมชาติ และวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีครับผม เอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม คือมุ่งเน้นการศึกษาที่มีความเชื่อมโยงกับการเกษตร และการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับผม มีความโดดเด่นด้านการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรนะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับประวัติหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม ก็คือที่อยู่ด้านหลังผมนี่เอง โอเคนะครับ เริ่มนะครับ มหาวิทยาลัยหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์สนับเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนในการวิจัยในสาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับผม ในระยะแรกนะครับ หอสมุดมีการเก็บรวบรวมหนังสือและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเนื้อหาที่สนับสนุนการศึกษาในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนะครับ พัฒนาการของหอสมุดของเรานะครับ ตลอดระยะเวลา สิบ ปี หลายปีที่ผ่านมา หอสมุดได้มีการพัฒนาหรือปรับปรุงด้านพื้นที่และเทคโนโลยีการค้นคว้านะครับ โดยมีการขยายพื้นที่เพื่อให้บริการที่หลากหลาย เช่น ห้องห้องอ่านหนังสือ ห้องประชุม และพื้นที่ทำงานกลุ่มนะครับ เอกลักษณ์ของหอสมุดเรานะครับ คือมีการให้บริการข้อมูลที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือบทวิจัยหรือหรือสื่อมัลติมีเดียนะครับผม เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนิสิต และก็การวิจัยของอาจารย์ของเรานะครับ และหอสมุดของเราครับยังมีกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมการอ่านและเรียนรู้นะครับ เช่น นิทรรศการ การบรรยายพิเศษ และการอบรมการใช้ฐานข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ